สวัสดีครับผม มื้อนี้น้าเฉื่อยมาเฮ็ดกับข้าวแลงครับผม เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกิน สู่ลูกสู่เมียกิน ครับผม โอเค ขยับมาทางนี้หน่อยค่ะ โอเคค่ะ กะเพราหมูสับเด้อพี่น้อง ของสามัญประจำบ้านเฮานี่ละ ซื้อหมูมาจากโลตัสบิ๊กซีมาอัดใส่ตู้เย็นไว้ สิได้บ่ต้องไปเลาะข้างนอก มื้อนี้ คันออกไปมันยุ่งมันยาก หรี่ไฟลงจักหน่อยมันแฮง ครับผม หมูลงครับผม หมูนี่ถ้าเป็นไปได้ก็ลวกจักหน่อยนะครับ มันสิได้บ่คาว ลวกจักหน่อยครับ ลวกน้ำอุ่นน้ำร้อนก็ได้ สำหรับคนมักออกดำๆนิดๆ นี่ ถ้ามันจามนี่คือสิแซ่บครับ คันบ่จามนี่คือใส่บ่ได้ โอเค ความดำได้ครับ สำหรับคนมักดำ โอเค แต่ครอบครัวผมนี่เขากินดำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ มักดำกันเบิดบ้าน ใจตรงกันเบิด แบบแห้งนะครับผม บ่ได้เอาอ่อน บ่ได้มักแบบ เนี่ย แบบแห้งมันจะแซ่บกว่าครับ มันกลมกล่อมดี ถ้าเป็นน้ำมันแฉะ มันแฉะหลายมันจะบ่แซ่บ เรียบร้อยครับผม ทีนี้ผักลงครับ มันสิสุกเร็วครับ ต้องใส่ทีหลังครับ สุดยอดเลยหอม ครับผม นี่แหละครับผัดกะเพราบ้านน้าเฉื่อยครับผม เล่งกันง่ายๆแบบนี้แหละครับในครอบครัว คั่วกันจังหน่อย แซ่บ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  นี่ละจามมันจังแซ่บครับถ้าบ่จามมันบ่แซ่บครับ ติจังหน่อยนะครับ นี่น้ำมันออกแล้วครับนี่น้ำผักขังลุ่มเนี่ยครับ ครับผมได้แล้วครับ หยอดพริกไทยตาลิงถือลูกท้อกันครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ยกล้อพร้อม ถ้าบ่มีพริกไทยนี่มันก็บ่คือบ่แซ่บล่ะครับ ใส่พริกไทยไปจักหน่อย ให้มันกลมกล่อมให้มันหอมมันฉุนจักหน่อย ครับผม นี่แหละครับผัดกะเพราบ้านน้าเฉื่อยครับง่ายๆครับ กินกัน 2-3 คนครับในครอบครัว อย่าว่าคนหลายหรอกครับเอาแบบพอหอมปากหอมคอ โอเคครับผม ฝากเบิ่งช่องน้าเฉื่อยเนี่ยนะครับสุดหล่อหล่อที่สุดในโลกครับผมสวัสดีครับ